เออ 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 ยังไงดีวะ เออโยโสวัสดีกับผมโอลินจากกูดูอนิเมะเรากลับมาอีกครั้งกับคุยกันหลังดู The God of High School ตอนที่ สิบสอง นะครับผม ก็เป็นรายการที่จะนั่งคิดวิเคราะห์ว่าในตอนนี้มันเป็นไงบ้างผมชอบหรือว่าไม่ชอบกันแน่ หรือว่ามีอะไรที่ผมอยากบ่นได้หรืออยากชื่นชมเป็นพิเศษนะครับผม ก็ ก่อนอื่นต้องพูดงี้เลยตอนที่ สิบสอง นี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตอนที่ผมผิดหวังมากที่สุดในตลอดทั้งซีรีส์ God High School นะ เพราะว่าเป็นตอนที่ถ้าให้พูดถึงภาพรวมเนี่ยมันเป็นตอนที่มัน มีความ what the fuck มีความมั่ว มีความเลอะเทอะเปอะเปื้อนเต็มไปหมดมันเยอะเกินไปมันมั่วเกินไปจนสมองของผมที่ดูตอนนี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เกิดขึ้นเยอะมากรวดเร็วมากแล้วก็บ้าบอคอแตกมากจนสมองของผมเนี่ยเอาจริงๆแบบประมวลไม่ถูกเลยว่าจะต้องประมวลดูอะไรดีนะดูแค่เห็นแค่ภาพตอนที่ผมระหว่างดูตอนนี้คือแบบเหมือนสีละเลงไปมากเฉยแล้วผมต้องบอกว่าเป็นตอนที่ผม ไม่มีความสุขในการดูเลยนะไม่ไม่แทบแทบจะไม่มีอะไรให้ชื่นชมจริงๆในตอนตอนนี้นะเป็นตอนที่ต้องบอกว่ามันมีความเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนมากเกินไปซึ่งปกติมันก็มีนิดๆหน่อยๆพอเป็นสีสันอะไรเงี้ยพอเป็นสนุกได้แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันสเกลมันเริ่มใหญ่เกินไปแล้วเรื่องก็ ไม่อธิบายใดๆเลยเรื่องก็ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่ามันแค่ดูพุ่งประกายออกมาเยอะแล้วมันเยอะมากไปมั้งสำหรับผมคิดว่าในตอนนี้มันเยอะมากไปเอาจริงๆบอกบอกตรงเลยว่าตอนนี้ดูแทบไม่รู้เรื่องเลยนะขนาดดูสองรอบแล้วนะเนี่ยแต่ว่าก็เอาว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันว่าผมรู้สึกไงกับตรงช่วงไหนยังไงบ้างนะก็อย่างแรกสุดตอนนี้หลายอย่างคุณภาพ drop ลงไปมากคือต้องเอาอย่างงี้ภาพรวมก่อนแล้วกันตอนนี้มันเป็นตอนที่แบบสู้แบบ big fight scale ของการต่อสู้นี่แบบอย่างสงครามครูเสดนะมีเอเลี่ยนบุกลงมามีพระเจ้า meteor ตกลงมามีการยิงนิวเคลียร์มีการส่งไปอีกมิตินึงมีอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งก็ถ้าเราฟังเฉยๆมันเนี่ยมันก็ฟังดูแบบยิ่งใหญ่ดู epic ดูแบบโอ้โห Amazing Thailand มากใช่ไหมแต่ว่าไอ้ก็มันก็อาจจะให้ทำให้เรานึกถึงแบบ Avenger Endgame แบบฉากที่พวกทีม Avenger ต่อสู้กับสงครามธานอสอะไรเงี้ยมันก็สเกลแบบอะไรอะไรอะไรงั้นจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ตัวของ God High School แตกต่างกับ Avenger Endgame เนี่ยคือถ้าเป็นฉากต่อสู้ยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความคาดหวังสิ่งที่ต้องทำยิ่งใหญ่ให้มันเทียบเท่ากับสเกลของการต่อสู้ด้วยนะซึ่งในของ Avenger เนี่ยมันมันมันคุณภาพ Production ซี จี ฉากแอคชั่นต่างๆนานาเนี่ยมัน peak มันตามทันกับสเกลการต่อสู้ของเรื่อง มันเลยแบบดูแล้วมันแล้วฟินตามกับสิ่งที่เกิดขึ้นในการต่อสู้นู้นนี่นั่นได้ แต่ว่าของ God High School ในตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่างานภาพเอง การเนื้อเรื่องเอง โทนอารมณ์เองเนี่ยมันไปไม่เท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในหน้าจอ มันไปไม่เท่ากับการต่อสู้ระดับเอเลี่ยน การต่อสู้ระดับพระเจ้าจะลงมาล้างบางมนุษยชาติ แล้วพอมันไปไม่เท่ากันแล้วเนี่ยมันทำให้สิ่งต่างที่ถูกนำเสนอมาในเชิงแบบว่ามันดู epic มันดูยิ่งใหญ่มากๆเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่ามันดูดาดๆไป แล้วมันดูกลายเป็นความเลอะเทอะเปิดเปื้อนมากกว่าจะเป็นความเท่ Amazing กูดูแล้วโอ้โหเฮะมากกว่านะทำให้ผมดูไม่ว่าจะเป็นพลังพระเจ้าของใครก็ตามเนี่ย หรือว่าเอเลี่ยนต่อสู้กันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านตัวเนี่ย ผมก็รู้สึกดาดไปหมด รู้สึก bland ไปหมด รู้สึกเฉยๆไปหมดนะ ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าผิดหวังมากสำหรับตอนนี้นะ ตั้งแต่ก็พูดถึงตอนแรกก่อนแล้วกัน มันก็จะตอนแรกเนี่ยเรา มันจะเป็นฉากการตายของไอ้นี่ใช่ไหมของไอ้ตัวพ่อมดโดเรมีฟาโซลาทิโดที่โดนเจเกากัดไปในตอนที่แล้ว แล้วเรื่องก็มีการเรียบเรียงประหลาดๆนะ อันนี้อาจจะเป็นจุดแรกที่ทำให้ผมงงกับเรื่องแต่เริ่มต้นเลย เรื่องเนี่ยเริ่มต้นในตอนเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเพลง โอ พี เนี่ยมันจะให้ดูฉากการตายของไอ้นี่ใช่ไหม แล้วอยู่ดีพอหลัง โอ พี ปุ๊บ มันจะอยู่ดีกระโดดข้ามไปที่เล่าอดีตของเจเกา แล้วผมไม่แน่ใจตอนผมดูผมแอบ เอ๊ะ เอ้า นี่มันเจเกาเหรอ <laughs> คือ คือเอางี้ ถ้าเราฟังตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นฉากการตายของโดเรมีฟาซอลลาซิโด แล้วก็เป็นฉากที่ปู่บอก โอ้ เดี๋ยวฉันจะล้างแค้นหลานให้เองนะลูก อะไรอย่างงี้ แล้วอยู่ดีก็มีการเปิดเพลง โอ พี แล้วก็ไปที่อดีตของตัวละคร ซึ่งเราจะเห็นเป็นเด็กผมสีฟ้าๆ แล้วก็มีคุณปู่คุณตาอะไรเป็นดราม่าเล็กๆน้อยๆ ซึ่งตอนแรกผมว่า อ้าว เออ นี่มัน มันจะให้เราดูอดีตของไอ้ตัวพ่อมดโดเรมีฟาซอลลาซิโดทำไมอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ มันคืออดีตของเจเกา ซึ่งมันเป็นการเรียบเรียงจังหวะจากโคนของเนื้อเรื่องที่ผมรู้สึกว่าประหลาดมาก ทำให้ผมแอบ แอบสับสนเล็กน้อยตอนแรกนะ แต่ว่าพอโอเคก็มันก็เฉลยว่าแล้วเขาคืออดีตของเจเกา แล้วก็บอกว่านู่นนี่นั่นไปนะ แล้วก็พูดถึงความมั่วอันที่หนึ่งแล้วกัน ก็คือพลังเจเกาแล้วกันนะ ซึ่งตอนที่แล้วผมก็บ่นไปนิดนึงในเรื่องของพลังฉลามของเขา แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าลืมเรื่อง ลืมเรื่องฉลามไปได้เลย เพราะว่าตอนนี้เจเกาเนี่ยใช้พลังอันใหม่เป็นพลังปีศาจที่ได้มาจากพวกน็อก พลังอะไรก็ไม่รู้แล้วมันแรนดอมมันเลอะมันสามารถ summon สัตว์ประหลาดไปต่อสู้กับคนอื่นได้ มีสามารถยืดแขนได้ สามารถทำอะไรก็ได้ไม่รู้ กูไม่รู้เรื่องจริงๆว่าตกลงพลังมันคืออะไร แล้วพลังฉลามที่ก่อนหน้านี้ก็ถูกลืมทิ้งไปเลยนะ จะโผล่มาตอนที่สู้กับจินโมรินิดๆหน่อย แต่ภาพตอนช่วงนั้นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างแอบเผาอยู่ ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะน่าผิดหวังมากๆในตอนนี้ก็คือเรื่องของแอนิเมชันด้วยเรื่องของงานภาพด้วยที่แม้ว่าจะเป็นฉากสู้ epic อลังการแค่ไหนเนี่ย แต่ว่าแอนิเมชันของมันเนี่ย เออ ผมรู้สึกว่าในตอนนี้ฉากสู้ต่างๆเนี่ย ความเนียนก็น้อยลง ความ smooth น้อยลง ดู วับว้าไปมาดูมีการเผามีการใช้ภาพนิ่งเพิ่มขึ้นนะถ้าให้ผมบ่นภาพรวมจริงๆต่างๆเนี่ยคือสเกลของการต่อสู้เนี่ยมันใหญ่โตโอ้โห Amazing Thailand มากแต่ว่าวิธีการนำเสนอหรือว่าจุดโทนอารมณ์ของเนื้อเรื่องเนี่ยมันเทียบเท่ากับ สเกลของการต่อสู้ไม่ได้แล้วมันเออมันขัดแย้งกันจนเราดูแล้วไม่รู้สึกถึงความ epic อะไรทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นในตอนตอนนี้นะนั่นแหละเอ่อเรื่องของพลังเจเกามัวซัวเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนแล้วก็จะมีเรื่องของอยู่ดีไอ้ เอ่อปาร์คอีเปียวใช่ไหมมันก็แปลงร่างเป็นร่างหมาป่าแล้วก็แพ้ให้เจเกาแล้วก็อ่ะเอาอย่างนี้อ่ะสิ่งหนึ่งที่ผมพอจะชอบและชื่นชมในตอนนี้ได้เนี่ยคือฉากจังหวะที่มันจะเอาฉากที่ปาร์คอีเปียวมันโกรธใช่ไหมแล้วก็ต่อยกับเจเกาแล้วมันก็ใช้ภาพแอนิเมชันของช็อตเดียวกันที่ตอนในอดีตของเจเกากับปาร์คอีเปียวที่มันเคยสู้กันมาก่อนแล้วก็แพ้กันมาก่อนอะไรเงี้ยเออตรงตรงนั้นเป็นช็อตเดียวที่ผมรู้สึกว่าโอเคมึงพอทำได้ดูดีพอมีชั้นเชิงพอมีลูกเล่นอะไรนิดหน่อยใช้ภาพซ้ำใช้จังหวะต่อสู้มุมกล้องเดิมอะไรเงี้ยทำให้นึกถึงช็อตจังหวะที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยจะไม่มีอะไรชื่นชมแล้วอะเมื่อกี้จะพูดถึงปาร์คไอเปียวก็ระหว่างที่พ่ายแพ้ก็มีกุญแจหลุดออกมา <laughs> แล้วก็กุญแจนี่คืออะไรทำอะไรได้เราก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีแล้วตอนเอาว่าตอนนี้มันมันมั่วแล้วก็มันไม่พยายามจะอธิบายด้วยคือแบบเอเลี่ยนคืออะไรทำไมมันอยู่ดีมีลูกน้องลงมาเป็นแสนตัวมันเป็นพลังของใครอะไรเงี้ยหรือว่าไอ้เทพเจ้าที่เป็นพระพระพุทธองค์ลงมา <laughs> คืออะไรทุกอย่างมันงงงคือให้เราปิดสมองเบลอแล้วก็มองภาพสีสันตะการตาแต่ว่าปัญหาคือความตะการตาของมันเนี่ยมันมันอาจจะยิงพลุเยอะเกินไปหรือว่ายิงพลุไม่สวยงาม <laughs> ยิงเอาจริงต้องพูดว่าตอนนี้ผมอาจจะพูดวิเคราะห์อะไรเยอะๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะวิเคราะห์มั้งผมดูแล้วผม แบบอันนี้ต้องพูดนะเพราะผมนั่งดูสองรอบแล้วนะนั่งดูรอบที่สองแล้วว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยก็ต้องบอกว่ากูก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี แบบก็คือตอนตอนดูเนี่ยแบบมันจะเหมือนว่าสมองเราแบงค์ไปเลยระหว่างดูนะเอออันว่าก็ตรงที่แบบพอเจ๋งแล้วก็ผมรู้สึกว่าโอเคพอกิฟเก๋ยูเลกาเนี่ยจะเป็นช็อตตรงช่วงสุดท้ายเลยมั้งก็คือช่วงที่พวกปาร์คมูจินเนี่ยกำลังจะแพ้และพระพุทธองค์เนี่ยทำลาย barrier ของปาร์คมูจินได้แล้วแล้วก็ลงมาแล้วก็มีพลังของไอ้เดอะซิกคุณคุณปู่เนี่ยที่หลานตายเนี่ยก็สามารถ warp ทุกคนในเมืองโซลเนี่ยให้ warp ออกไปได้แล้วก็ตัวเองก็ใช้พลังเปลี่ยนกระสุน missile นิวเคลียร์ที่กำลังยิงมาที่เกาหลีเปลี่ยนให้กลายเป็นปั้นแบบพวกรูปปั้นเดวิดสักอย่างเอามารวมกันแล้วก็โจมตีใส่พระพุทธรูปแล้วก็นอกนั้นไม่พอสามารถเสกอุกกาบาตจากนอกอวกาศมาช่วยอีกเสริมอีกแรงหนึ่งกระแทกทีเอออันนั้นพอดู epic อลังการอันนี้ยังพอยังพอแบบพอดูเอาเท่ดู what the fuck ได้อยู่นะเออแต่ว่านั่นแหละก็จะเป็นจังหวะจะมีแค่จังหวะเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกว่ามันก็พอดูเท่พอดูมันพอดูเบ้อบ้าบอได้สนุกแบบบ้าบอในความบันเทิงได้แต่ว่าต้องบอกอีกทีหนึ่งก็คือภาพรวมของผมตอนตอนนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ สมองไหม้มาก สมองเกรียมมากนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยนะ เออ ก็อันว่าขออภัยแล้วกันที่ตอน ตอนนี้อาจจะไม่มีอะไรพูดเยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ รอดูกันต่อไปแล้วกันตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของไอ้เจเกามันกินผลมันกินกุญแจไปใช่ไหมแล้วก็แปลงร่างไปอีกมันเอางี้ผมนึกถึงนึกถึงแบบช่วงท้ายของแบบซีรีส์การ์ตูนอย่างเรื่องแบบนาโตะที่มันจะเริ่ม up scale up scale เยอะเกินจนเราตามไม่ทันหรือว่ามันจนมันหลุดโลกมันไปอวกาศจนมันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนไปเลยอ่ะเออผมรู้สึกว่าเรื่องมันไปเร็วไปนิดนึงกับเรื่องของสเกลพลังนะคือแบบเราเพิ่งได้พลังเกี่ยวกับไอ้เรื่องการกู้ยืมมาใช้ได้ไม่นานนี้เองมิล่าเพิ่งปลดล็อกได้ไอ้ฮันเดวี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาบอกว่ากูใช้ได้อะไรอย่างงี้นะหรือว่าของจีนโมริยังใช้ไม่เป็นเลย <laughs> ยังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้มีแอบใช้นิดนึงในตอนสู้กับป้าอีเปียวใช่ไหมแต่ว่า ไอ้ตอนถัดไป แบบคือไอ้เรื่องของสเกลพลังในการใช้พลังกู้ยืมเนี่ยยังไม่ถูกสำรวจยังไม่ถูกใช้อะไรเยอะเลยแต่เรื่องก็กระโดดสเกลพลังไปอีกเจ็ดร้อยขั้นแล้วอ่ะเออมันก็เลยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ สำหรับผมมันรู้สึกมั่วแล้วกันมันรู้สึกเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแล้วก็ทำให้ประสบการณ์ในการดูตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่โอเคเลยนะก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องจะทำอันนี้คือตอนรองสุดท้ายนะครับผมตอนมีทั้งหมดสิบสามตอนก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าในตอนสุดท้ายของ The God of High School เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็ผมคงไม่คาดหวังเรื่องของแบบเรื่องของว่าเราจะดูเรื่องแค่ไหนแหละแต่ว่าผมขอให้ตอนสุดท้ายอย่างน้อยแอคชั่นคุณภาพแอนิเมชันต่างๆเนี่ยมันดูรู้เรื่องกว่านี้ดูมันดู epic ดูให้มันกูไม่ต้องดูรู้เรื่องก็ได้แต่กูขอดูให้มันเท่ให้มันมัน epic อลังการคือตอนนี้มันต่อสู้มันไปเร็วแล้วมันภาพมันเผาเผาเยอะนะมันค่อนข้างเป็นตอนที่ไม่ได้จัดเต็มในเรื่องของงานแอนิเมชันเท่าไหร่แต่ว่าถ้าตอนสุดท้ายมันจัดเต็มได้เนี่ย เออผมก็อาจจะพอให้อภัยได้แล้วกันแต่ว่าอันว่าตอนนี้เป็นตอนที่สำหรับผมเนี่ยเป็นตอนหนึ่งในตอนที่ผิดหวังที่สุดตอนหนึ่งเลยนะครับผม ก็เอาเป็นว่าใครที่ดูแล้วรู้สึกไงลองบอกมาแล้วกันผมอาจจะบ้าคนเดียวเลอะเทอะคิดเองคนเดียวว่ามันเป็นตอนที่ไม่ดีนะแต่ว่าใครลองดูใครไปดูมาแล้วลองลองบอกแล้วกันว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับผมก็ก่อนจากกันไปก็ขอขอบคุณเหล่าผู้สนับสนุนทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง patreon dot com slash guduanime หรือว่าการสมัคร membership YouTube นะครับผมถ้าใครอยากช่วยเหลือสนับสนุนรายการช่อง GuduAnime ก็สามารถทำได้ทิศทางต่างๆเหล่านี้เข้าที่มาต่างๆที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็สัปดาห์ต่อไปเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วก็อาจจะมีคุยกันหลังดูแบบนี้อีกทีแล้วก็เดี๋ยวเราคงจะมีเป็นบทสรุปว่าตรงสรุปทั้งซีรีส์เลยนะก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำเป็นรูปแบบคุยกันหลังจบแบบไหนก็อาจจะมีการเชิญชวนเอ่อเพื่อนๆฝูงๆที่ดู God High School มาเหมือนกันมาจัดรายการร่วมกันนะครับผมก็อันว่าสำหรับวันนี้ก็ผมโอลินจากกูดูอนิเมะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย